สวัสดีค่ะ ป้าออพาเพลินเพลินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ป้าออด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าออทำคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ทางนะครับในการ
ค่ะ
ถ้าท่าน
ดูกระบงใหญ่
รอที่จะทำนิดนึงว่าจะนำเป็นไปนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่
การตักบาตรของท่านที่อยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวรอ
คอยยิงหัวค่ะค่ะ
ถ้านั่งอยู่ด้านล่างนะครับ 4 ถึง 5 แถวนะครับ
ตรวจวัดไข้นะคะ
ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับในการตักแล้วก็จะเป็นคิวของแถวตอนยังหยุดที่ตั้งรออยู่ด้านบนนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็คุณพี่ลงคนเดียวเลย ค่ะ รอลงทะเบียนนะคะ ค่ะ นี่ก็จุดคัดกรองนะคะ จุดลงทะเบียนเข้าตลาดค่ะ พอก็ส่องไปจากข้างหน้าก็ จุดลงทะเบียน ค่ะ นี่คือจุดปากประตูนะคะ เข้ามาก็ จะเห็น วันนี้คนยังไม่เยอะค่ะ ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ นี่อะไรลูก
ขออนุญาตนะครับท่านที่อยู่ด้านล่างนะครับที่นั่งอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้คือเลยนะครับก็เหลือเวลาอีกสักประมาณ20นะท่านนั่งรออยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อแป้งเหรอคะ อ๋อปะแป้ง ค่ะบรรยากาศ
ตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับในการจัดเตรียมที่นั่งนะครับถ้าเราท่านได้เลยนะครับ
นะคะบรรยากาศในตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ ค่ะก็มีจุด ทานอาหารเช้ามีกาแฟ
ขออนุญาตนะครับใช้เวลาตรงนี้นะครับ20 นาทีตรงนี้นะครับมาบอกกล่าวนะครับเล่าเรื่องนะสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในตลาดนะครับรวมไปถึงกิจกรรมนะครับรวมไปถึงคำแนะนำนะครับในการใช้สถานที่ร่วมกันนะครับเพราะว่าสถานที่ที่นี้นะครับใช้ร่วมกันนะครับระหว่างนักท่องเที่ยวนะครับกับประชาชนในพื้นที่นะครับจำเป็นเลยนะครับว่าจะต้องมีคำแนะนำในเรื่องของการใช้สถานที่นะครับ
ป้าออก็จะเก็บภาพ ไปฝากเพื่อนๆต่อนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ใส่บาตรนะคะ จุดใส่บาตร จุดใส่บาตร ไหมคะ
พื้นที่ที่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหมู่ที่ 2 นะครับตำบลตะนาวศรีนะครับเรียกว่า
จุดนี้ก็เป็นจุดเพื่อให้แขกผู้มาเยือนตลาดโอ๊ะป่อยได้มานั่งถ่ายรูปกันนะคะ
บ้านท่ามะขามนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นหมู่ว่าโอท็อปนะครับวิถีด้วยนะ
ป้าออก็ขอนั่งห นึ่งท่าค่ะก็ก่อนที่คนจะมา
ตลาดแห่งนี้ก่อนที่จะเกิดขึ้นมาก็จะมีหลายๆหน่วยงานนะครับที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน
มากๆนะคะ ในตลาดก็จะประดับประดาไปด้วยตุงนะคะ ทางภาษาเหนือก็จะเรียกว่าตุงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านสมาคมนะครับที่จัดการท่องเที่ยวนะก็ช่วยเรื่องของการสนับสนุนความคิดนะครับมุมมองต่างๆนะครับเรื่องของเงินทุนจากทั้งโลกนะ
แต่ภาษากะเหรี่ยงป้าออไม่ทราบว่าเรียกว่าอย่างไรนะคะ ก็เป็นเสื้อพื้นเมืองที่ชาวกะเหรี่ยงเขาใส่สวมใส่กันนะคะ
หน่วยงานก็จะเป็นเรื่องของวัดนะที่ผมเรียนนะเรื่องในด้านของสถานที่ต่างๆนะครับเรื่องของที่จอดรถต่างๆนะที่ท่านได้เข้าไปจอดด้านในนะครับ
มาดูเสื้อวัฒนธรรมของคนกะเหรี่ยงนะคะชาวกะเหรี่ยงที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ป้าออก็พามาดู เสื้อ วัฒนธรรมของตลาดโอ๊ะป่อย
โรงเรียนนะครับโรงเรียนก็จะมีจุดสำคัญนะช่วยดูแลในเรื่องของความสะอาดต่างๆช่วยเรื่องของเด็กนักเรียนนะครับมาเรื่องดนตรีนะครับ
นะคะ ของตลาดโอ๊ะป่อย ค่ะตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ
บอกไว้พักก่อน จากนั้นก็จะเป็นตั้งแต่ชุมชน
ได้ชมป้าออรู้สึกว่าจะงงๆค่ะ
ก็ ชาวบ้าน
ว่าจะไป
ที่อยู่ใน
ซ้ายดีหรือขวาดีนะคะเพื่อที่จะเก็บ
สวนผึ้งนะครับก็มา
เลือกผ้าถุงเลยหยิบผ้าถุงเลยจับผ้าถุง
ภาพให้ เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะตัดสินใจไม่ถูกเลยค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวแหล่งเกิดขึ้นมาใหม่นะครับสถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ
ก็เลยเดินกลับไปกลับมานะคะตามป้าออไปต่อกันแล้วกันค่ะ ตรงนี้ก็คือผ้าถุงค่ะผ้าถุงค่ะ
มีใครทราบไหมครับโอ๊ะป่อยแปลว่าอะไรครับ
ป้าออก็ลูบๆนะคะ เพื่อที่จะจับเนื้อผ้านะคะ
บางกอกนะครับบางกอก
ก็เป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะ
โอ๊ะป่อยนะครับ
น่าจะใส่สบายค่ะ
ของรางวัลหน่อย
สีสันก็สดใสดีนะคะ
โอ๊ะป่อยนะครับเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับแปลว่าผ้าทอนะครับตรงนี้ก็จะมีกะเหรี่ยง
ก็ชมกับป้าออไปเรื่อยๆนะคะอันนั้นก็เป็นย่ามนะคะ อันนี้ก็ย่ามค่ะ
นะครับ
ย่ามที่ใช้สะพายนะคะไม่ใช่ว่าย่ามใจนะคะ
เรื่องของสุขภาพนะก็มาสู่การ สวยทุกดูนะครับก็ดูนะครับจากนี้นะครับจะเป็น
ไปดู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  วันนี้ป้าออก็มาเก็บภาพบรรยากาศที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ
ครับ 13 ครับได้มา
วันที่ 27 กุมภาพันธ์
ตลาดแห่งนี้
2564 นะคะ ค่ะป้าออก็พาเพลินๆมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะนี่คือจุดที่
ตลาดแห่งนี้เป็นที่แปลว่าครั้งแรกในวันที่เท่าไหร่ครับ เปิดครั้งแรกนะครับวันที่
สาธุชนมารอใส่บาตรนะคะ
15 ธันวาคมนะครับพ.
ก็จะเก็บภาพไปให้ดูเรื่อยๆค่ะ
ศ. 2561 นะครับ เป็นการเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับจากนั้นก็ได้รับการตอบสนองจากนักท่องเที่ยวจำนวนเยอะมากมายพอสมควรนะครับในวันหยุดยาวนะครับก็ตกอยู่ที่ประมาณ
ค่ะนี่คือชุด ใส่บาตรนะคะที่เขาเปลี่ยน
7-8,000 คนนะครับในแต่ละ สัปดาห์นะครับ ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้คอยพระ
เปิดแล้วก็ปิดเปิดปิดอยู่ประมาณ 6 ครั้งแล้วนะครับเริ่มต้นด้วยน้ำป่าไหลหลากบ้างนะพื้นที่ตรงนี้ก็จะโดนน้ำป่าพัดเอาไปนะครับเรื่องของโควิดต่างๆบ้างนะครับก็มีพี่น้องนะครับเกาะติดนะครับสถานการณ์พอเปิดปุ๊บนะครับหลั่งไหลเข้ามาเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพิ่งเปิดไปเขาเนี่ยเรียกมันนะครับ เดือนเมษายนเนี่ยก็จะมีผึ้งป่านะครับนับร้อยร้อยรังเลยนะครับลงมาทำรังบริเวณต้นไม้ต้นนี้นะครับถ้าเขาเติบโต
ค่ะจุดนี้ก็กำลังนั่งรอพระ รับบาตรนะคะ พระรับบิณฑบาต พิธีกรเขาก็บรรยาย
ได้แล้วนะครับ ผึ้งมาทำรังปุ๊บก็จะเกี่ยวพันไปถึงเรื่องของคำขวัญของชาวอำเภอสวนผึ้งถึงเรื่องของน้ำผึ้งต่างๆนะ
ค่ะดูบรรยากาศประเดี๋ยวพระก็จะ แจวเรือมาตรงนี้ค่ะ
ที่เกิดในอำเภอสวนผึ้งเนี่ยก็จะทรงคุณค่าถึงความหวานนะครับที่แตกต่างจากที่อื่นนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็กลับมาส่งท่านตรงบริเวณนี้นะครับตรงนี้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง200
ค่ะพระก็จะแจวเรือ มารับบาตรตรงนี้นะคะเป็นจุดไฮไลท์เลยล่ะค่ะ ก็มีโมบายสวยงามค่ะ
บาทได้4
จุดนี้เราก็มาชมโมบาย
ด้งนะครับ ด้ง
สวยๆกันนะคะ
ที่
ค่ะ เดี๋ยวป้าออก็จะเข้าไป
ด้งเนี่ยเป็นภาษากะเหรี่ยงที่เกี่ยว
ในดงโมบายค่ะ
เป็นภาษาธรรมศาสตร์ที่ต่างประเทศเขาเรียกว่าตรงหรือธง ด้ง เป็นแม่ธงนะครับ
ค่ะ นี่คือโมบายสวยงาม
สี
นะคะ
บ่งบอกถึงความกลมเกลียวความเหนียวแน่นความสามัคคีนะการ
โมบายไม่แพ้ภาคเหนือเลยค่ะสวยงามค่ะ
ของพื้นเพเลยก็ต้องอาศัยสมาธินะครับในการทำในการมาต่างๆนะชาวกะเหรี่ยงจะมีความเชื่อเกี่ยวกับการออกเรียนนะครับว่า
มีน้อง มีร้องเพลงด้วย
ในบ้านได้ในครอบครัวนะ ส่วนด้านในตลาดนะครับใคร
เรามาอยู่ในดงโมบายบ้างค่ะ
เดินเข้าไปแล้วบ้างครับเมื่อเช้าใครเข้าไปช็อปในตลาดบ้างไหมครับ
ป้าออยังหลงใหลความงดงามของโมบายนะคะ ก็เลยชมกันต่ออีกค่ะ
อาหารที่ขายที่
อันนี้ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกหางด้งนะคะ เป็นลักษณะใยแมงมุม โมบายอะค่ะ มีสาวน้อยร้องเพลงยิ้มระรื่นค่ะ มีคนก็ใส่กล่อง
ทางด้ง
ติดตามป้าออตอนที่ 3 ตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ คลิปนี้ป้าออขอลาแค่นี้ก่อนนะคะค่ะ ติดตามการใส่บาตรนะคะ บ๊ายบายค่ะ